สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ Fortnite Chapter สอง Season ที่ สี่ Challenge ของสัปดาห์ที่ สิบ ก็ได้เข้ามาในเกมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้จะมีอะไรบ้าง ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยว่าซีซั่นนี้จะจบเมื่อไหร่นะคะ ก็ให้ไปที่ Battle Pass ทางด้านบนนะคะ แล้วก็กดมาที่หน้า Battle Pass จากนั้นดูทางด้านซ้ายล่างของจอนะคะ มันจะบอกว่า Chapter นี้ซีซั่นนี้จะหมดลงในวันที่เท่าไหร่สำหรับซีซั่นนี้นะคะ ถ้าไม่เลื่อนไปเนี่ย มันก็จะหมดวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนค่ะ Search Chests at Upstate New York เราจะต้องไปเปิดกล่องที่ Upstate New York จำนวนทั้งหมด เจ็ด กล่อง ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นในตาเดียวกัน Upstate New York ก็คือบริเวณจานเพาะเชื้อที่เป็นทางด้านขวาๆนะคะ ถึงทรายจะลงตรงบ้านนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถไปลงริมริมทะเลสาบก็ได้นะคะ พวกริมริมทะเลสาบอะค่ะ มันจะเห็นกล่องง่าย แล้วก็มีกล่องประมาณ สามสี่ กล่องอยู่ด้วยค่ะ Eliminations at Lazy Lake เราจะต้องฆ่าคนที่เมือง Lazy Lake จำนวน สาม คน สาม คนนี้นะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นในตาเดียวกันนะคะ ฆ่าด้วยอาวุธอะไรก็ได้ค่ะ คนที่เล่นเก่งก็อาจจะทำได้ง่ายนิดนึงนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ฝีมือค่อนข้างไปทางไม่ค่อยจะได้เรื่องแบบทรายนะคะ เวลาที่เจอบอทติดกัน สาม ตัวที่เมืองที่เป็นเป้าหมายเนี่ยจะดีใจมากๆ เพราะว่ามันสามารถทำ quest เสร็จได้อย่างค่อนข้างไวค่ะ Collect Metal from Slurpy Swamp เราจะต้องทำการฟาร์มเหล็กที่เมือง Slurpy Swamp จำนวนทั้งหมด สองร้อย หน่วย ก็วิธีการทำตามชื่อเลยนะคะ ฟาร์มเหล็กให้ได้ สองร้อย หน่วย จะตีหลังคา ตีรถ ตีถัง slurp อะไรก็ได้ค่ะ ขอให้เป็นเหล็กเท่านั้นค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าใน Fortnite นะคะ ก็ไปที่ Item Shop จากนั้นดูที่ขวาล่างของจอนะคะ จะมีคำว่า Support a Creator กดแล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย จากนั้นกด Accept นะคะ พอกด Accept แล้วก็จะเห็นว่าทางด้านขวาของร้านค้ามันจะบอกอยู่ว่าการซื้อของครั้งนี้เนี่ยจะไปช่วย support ใคร หรือก่อนซื้อมันก็จะบอกไว้อีกครั้งหนึ่งค่ะ Catch fish at Heart Lake เราจะต้องตกปลาที่ทะเลสาบหัวใจจำนวนทั้งหมด เจ็ด ตัว การตกปลาแบบง่ายที่สุดนะคะ ก็ให้ไปตกที่ Fishing Spot ก็คือบริเวณที่เป็นบ่อปลาที่มันมีปลากระโดดอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราตกไปแล้ว แล้วก็มันยังไม่ครบ เจ็ด ตัวเนี่ย ก็ไม่ต้องซีเรียสไปนะคะ สามารถใช้เบ็ดตกปลาธรรมดาโยนไปพื้นที่ที่มีน้ำ ถ้าเกิดว่ามันตกขึ้นมาได้เป็นปลาตัวเล็กก็นับเหมือนกันค่ะ Eliminate opponents by hitting them with vehicles เราจะต้องฆ่าคนด้วยการขับรถชนหนึ่งคน quest นี้จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่สามารถยิงใครให้ล้มก่อนได้เนี่ย มันก็ค่อนข้างยากนิดนึง อย่างอันนี้นะคะ ทรายเห็นคนเดินมา อันนี้มันก็น่าจะเป็นบอทนะคะ พอทรายยิงเขาล้มแล้วใช่ไหมคะ ทรายก็เอา รถขับไปทับ พอเขาตายก็จะนับนะคะ แบบนี้ นี่ ดูเหมือนง่ายใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เจอบอทก็อาจจะยากหน่อยค่ะ สำหรับคนที่คิดว่าจะไปเหยียบพวก Henchman หรือว่า Stark Robot เนี่ย บอกเลยว่าไม่ได้นะคะ เพราะว่าทรายไปลองมาแล้ว มันลองขับแบบหลายๆตัว ขับทับหลายๆตัวจนมันตาย แล้วก็เข้าออกเกมใหม่ก็ไม่ผ่านนะคะ ดังนั้นจะต้องเป็นคนเท่านั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าไปเล่นกับเพื่อน แล้วก็เพื่อนพยายามชนคน แล้วคนเขาคลานหนีก็โยนไปกลางถนนให้เขานิดนึงนะคะ Drive a boat from the Fortilla to the Authority in less than four minutes นะคะ เราจะต้องขับเรือจากเมือง Fortilla ไปยัง The Authority หรือว่าถ้าเกิดทำในช่วงฮาโลวีนมันจะขึ้นเป็นชื่อ The Ruins ค่ะ จะต้องทำให้น้อยกว่า สี่ นาที ปัญหาของการทำช่วงฮาโลวีนเนี่ย ทรายไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรนะคะ คือว่าถ้าเราไปเล่นใน solo duo หรือว่า squad เนี่ย เราจะไม่เจอเรือที่เมือง Fortilla เลยสักลำ ทรายลองเข้าไปประมาณ สอง รอบ สาม รอบแล้วก็ไม่ได้ ดังนั้นก็จะต้องย้ายโหมดไปเล่นในทีม Rumble นะคะ พอเราไปลงที่ Fortilla แล้วเนี่ย เราก็หาเรือ จากนั้นพอเรากระโดดขึ้นเรือปุ๊บเนี่ย quest มันก็จะขึ้นเพื่อนๆดูทางซ้ายมือของจอนะคะ ก็จะเห็นว่าเวลาเนี่ยมันจะนับถอยหลังไปเรื่อยๆค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่ขับเรือจาก Fortilla ไปยัง The Authority หรือว่า The Ruins ในช่วงฮาโลวีนให้ได้ภายในระยะเวลา สี่ นาที สำหรับใครที่อยากจะช่วย support ทรายผ่านทาง True Money นะคะ เพื่อนๆก็แค่หยิบมือถือขึ้นมา แล้วก็เปิดแอป True Money แล้วก็สแกนโค้ดทางด้านขวาของหน้าจอได้เลยค่ะ ตอนที่มาทำ quest เรือที่ขับเรืออันนี้นะคะ ก็โชคดีเจอคนที่เขามาทำเหมือนกัน แล้วเขาก็ขับนำมา คือทรายรู้ว่าถ้าคนขับเรือเนี่ย มันจะต้องมาทำ quest แน่นอน ก็เลยขับตามเขามาเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าขับเองใช่ไหมคะ บอกเลยว่าต้องแบบขับไปดูแผนที่ไปอย่างแน่นอน ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบว่าเลี้ยวผิดทางแล้วก็อ้อมโลกอ้อมไปอ้อมมานะคะ ระยะเวลา สี่ นาทีเนี่ยเหลือเฟือมากๆ ของทรายที่ขับมานี่ก็คือยังไม่ถึง สอง นาทีเลยนะคะ Ride twenty thousand meters in a vehicle เราจะต้องขับยานพาหนะให้ได้จำนวนทั้งหมด สองหมื่น เมตร สองหมื่น เมตร หรือว่า ยี่สิบ กิโลเมตร ฟังดูเยอะนะคะ ดังนั้น quest นี้จึงสามารถช่วยกันกับเพื่อนๆได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไปลงเป็น squad แบบ สี่ คน แล้วก็หารถคนละคัน เติมน้ำมันให้เต็ม แล้วก็ขับแว้นไปเรื่อยๆเนี่ย ยี่สิบ กิโลเมตร แป๊บเดียวเองค่ะ นอกจากนี้แล้วเพื่อนทรายก็ยังบอกอีกนะคะว่าไอ้ ยี่สิบ กิโลเมตรเนี่ยสามารถขับด้วยเรือก็ได้ ดังนั้นถ้ามีเฮลิคอปเตอร์ก็น่าจะได้เหมือนกัน เพราะว่าคำว่า vehicle ที่แปลว่ายานพาหนะก็น่าจะนับรวมเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะคะ แต่ว่าทรายไม่ได้ไปลองกับยานพาหนะแบบอื่นนะคะ ดังนั้นก็ใช้แต่รถเลยไม่แน่ใจว่ามันจะได้จริงๆใช่ไหม ก็ลองดูนะคะว่าได้หรือเปล่า สำหรับ Challenge ประจำสัปดาห์ที่เป็นสัปดาห์สุดท้ายก็หมดแล้วนะคะ ในสัปดาห์หน้าอาจจะไม่มี quest อะไรเพิ่มเติม หรืออาจจะมีแค่ quest ลับยังไงก็คอยติดตามกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อที่เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆ อย่าลืมใช้โค้ด Beauty and the Bed ก่อนซื้อสินค้าในร้านค้าทุกครั้ง และถ้าเกิดว่าใครอยากจะช่วย support กันผ่านช่องทางอื่นนะคะ ก็มี True Money Wallet อย่างที่ทรายบอกไปนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย หรือว่าถ้าสะดวกช่องทาง PayPal ก็มีลิงก์อยู่ทางด้านล่างของคลิป ทรายไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าเกิดว่าใครติดขัดอะไร มีอะไรสงสัยอยากจะถามก็พิมพ์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลย หรือว่าถ้าอยากจะให้เร็วเนี่ยก็มาส่ง message ที่เพจ Beauty and the Bed ใน Facebook นะคะ อันนั้นก็อาจจะตอบเร็วกว่าในช่องทาง YouTube ค่ะ ขอให้เพื่อนๆเล่น Fortnite กันอย่างสนุกสนาน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ